สวัสดีครับมานี่นะครับผมท่าเรือของ Fantastic สิมิลันนะครับผม นี่จ้าวันนี้ผม มาเที่ยวสิมิลันนะครับผมเราอยู่ที่ท่าเรือของนี่นะ Fantastic สิมิลัน Travel นะครับ เขามาถึงนะครับจะแจก wristband นี่ครับ wristband ใช่ไหม wristband นะคนละหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะแจกไอ้กระเป๋าเหลืองๆนี่ด้วยนี่ครับผม ในกระเป๋าก็จะมีเสื่อกับมีผ้าเช็ดตัวให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะยืมฟินนะหน้ากากหน้าเกิก นี่ก็มีนะครับแล้วก็มีชากาแฟเครื่องดื่มให้นะครับตอนเช้า ก็จะ ฟรีนะครับมีกาแฟ มีอาหารด้วย นะแล้วมีฟินมีหน้ากากนะครับเดี๋ยวเราจะไปยืมหน้ากากกันคุณไก่น้อยมาเลือกหน้ากาก
นี่แหละค่ะแล้วก็ อันนี้คือ
คือดึงด้านข้าง
อ๋อนี่คือสุดแล้วเนาะอ๋อยังเนาะ
มีฟินให้เลือกนะครับ ฟินนี่เป็น free size คือไงวะคือมันปรับได้นะครับนี่ปรับได้นะครับวิธีการนะ แล้วก็เนี่ยดึงอันนี้มันก็จะรัดขึ้นนะครับ ดึง
ยินดีต้อนรับสู่บริษัท Fantastic สิมิลัน Travel นะคะ นะฮะยินดีรับสู่ท่าเรือ Fantastic นะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะขออนุญาตแนะนำตัวนะฮะวันนี้จะมีทีมงานไกด์หรือทีมงานมัคคุเทศก์นะสองท่านนะครับก็จะมีไกด์น้องต้อมนะฮะจะเป็นไกด์หลักของคุณลูกค้าวันนี้ในการให้ข้อมูลต่างๆนะฮะแล้วก็พาคุณลูกค้าเนี่ยเที่ยวยังอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะฮะจะเป็นไกด์น้องนุ่นนะฮะหรือไกด์ฟ้านปิงปิง ไกด์ฟ้านปิงปิงนะฮะจะคอย ดูแลนะฮะให้บริการเสิร์ฟน้ำนะฮะรวมถึงความปลอดภัยความสะดวกสบายของคุณลูกค้าในเรือวันนี้ด้วยนะฮะ คุณลูกค้าจ๋าด้านนี้นะคะจะเป็น พื้นแผนที่นะฮะหรือ map ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันนะฮะอย่างเช้านี้เนี่ยคุณลูกค้าอาจจะ ระแวงนิดนึงใช่ไหมครับเพราะว่าอากาศอาจจะปิดเนาะเพราะว่า น้องต้อมขออนุญาตเดินทางไปถึงยังอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันก่อนจะดีกว่านะฮะเพราะว่าจากตรงนี้เนี่ยไปถึงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันนะฮะจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง15ถึง1ชั่วโมง20ซึ่งห่างจากชายฝั่งประมาณ67 กิโลเมตรนะฮะซึ่งอาจจะสภาพอากาศอาจจะแตกต่างกันก็ได้นะฮะอย่างเช่นเมื่อ2วันที่ผ่านนะฮะที่นี่เนี่ยฝนตกหนักมากเลยแต่ที่เกาะซิมิลันเนี่ยนะฮะมีแดดนะถ่ายรูปสวยและน้ำสะดวกแล้วก็น้ำใสด้วยนะคะเด็กสักครู่หนึ่งนะฮะเราจะเดินไปยังทางออกด้วยกันแล้วก็ตรงทางออกนะฮะน้องต้อมขออนุญาตเช็คอุปกรณ์ดำน้ำไม่ว่าจะเป็นหน้ากากตีนกบหรือ snorkel นะฮะที่คุณลูกค้าได้หยิบจากห้องอุปกรณ์ของเรานะฮะเราควรแจ้งทางน้องต้อมนะฮะไม่ต้องแจ้งเป็นรายท่านได้นะฮะสมมติว่าถ้ามา1ครอบครัวก็แจ้งต้อมว่าหยิบหน้ากากไปกี่ชุดนะฮะตีนกบกี่ชุดนะฮะรบกวนคุณลูกค้า ดูแลนิดนึงนะฮะอย่าให้ตกนะคะเพราะว่าเมื่อ2วันที่ผ่านมาเนี่ยมีคุณลูกค้าทำตกในจุดที่น้ำลึกนะฮะอาจจะเป็นการยากในการที่จะดำลงไปเก็บขึ้นมานะฮะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะ เรือของเราวันนี้นะฮะเราจะใช้เรือแฟนตาสติกหมายเลข4นะซึ่งจะมีพื้นที่การแสดงสำหรับคุณลูกค้าเนี่ยเพียงพอนะฮะซึ่งจะเป็นเรือลำที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทแฟนตาสติกเลย สำหรับอุปกรณ์ต่างๆนะฮะกระเป๋าของคุณลูกค้านะฮะในเรือของเราจะมีห้องเก็บอุปกรณ์นะฮะอย่างเช่นกระเป๋าถือนะฮะหรือกระเป๋าอันไหนที่มันเปียกง่ายคุณลูกค้าสามารถฝากไว้กับเราได้ด้านในอันนี้คุณพี่ถ่ายแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ หนูต้องสวยต่อทุกภาพนะ <laughs> ต้องสวยทุกภาพนะคะโอเคค่ะ ในลำเรือของเราวันนี้น้องต้อมจะเตรียมเป็น เสื้อชูชีพนะสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องกังวลไม่ทราบน้อง เด็กๆมีชูชีพส่วนตัวมาไหมคะ มีโอเคแต่เราก็จะมีเป็นชูชีพเด็กให้ด้วยนะคะในลำเรือนะฮะจะใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมง15นาทีถึง1ชั่วโมง20นาทีนะฮะถึงยังอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันเกาะซิมิลันทั้งหมดจริงๆแล้วจะมี11เกาะซึ่งจะรวมเกาะบอนและก็เกาะตาชัยด้วยนะฮะแต่ว่าของเราเนี่ยไม่ได้ใส่มาในแผนที่นะฮะอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันซิมิลันนี่มาจากภาษามาลายูนะฮะซิมบิลันแปลว่าหมายเลข9นะฮะก็จะนับจากทิศใต้เลยนะฮะเกาะ1 2 3 4 5จนถึงเกาะ9ทางทิศเหนือนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเกาะ1 2 3เราไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะฮะเพราะจะเป็นเขตอนุบาลเต่าทะเลหรืออนุรักษ์เต่าทะเลนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารเรือนะฮะเจ้าหน้าที่อุทยานที่จะคอยดูแล พื้นที่ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไป อยากเห็นเต่าทะเลใช่ไหมฮะอย่าง2วันที่แล้วก็เจอแต่เมื่อวานนี้ไม่ได้เจอวันนี้น่าจะเจอนะครับเพราะโทรนัดกันเลยเมื่อเช้า นะคะ เดี๋ยวอาจจะได้เจอวันนี้นะคะก่อน1 2 3เข้าไม่ได้นะฮะก่อนแรกเลยวันนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋า1ชั่วโมง15นาทีนะฮะถึงยังอุทยานชาติหมู่เกาะซิมิลันเกาะที่8ซึ่งจะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดนะหนึ่งท่านหมู่เกาะซิมิลันด้านบนนะฮะก็จะมีเป็นหินสัญลักษณ์หมู่เกาะซิมิลันนะฮะคุณลูกค้าก็พอจะทราบบ้างนะฮะเพราะด้านบนนี่จะเป็นหินเรือใบนะฮะลักษณะจะเป็นก้อนหินก้อนใหญ่เลยตั้งสวยตระหง่านอยู่ด้านบนเลยนะฮะบนเกาะ8นะฮะคุณลูกค้าเราไปถึงประมาณ 10 โมง 10 โมงครึ่งนะฮะโดยประมาณแล้วก็จะใช้เวลาบนเกาะประมาณ1ชั่วโมงในการพักผ่อนตามอัธยาศัยนะฮะ ท่านลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเดินขึ้นด้านบนนะฮะก็จะเดินไปประมาณ200 เมตรอันนี้ไม่ไกลน้องต้อมพร้อมทีมงานเนี่ยจะเดินขึ้นไปทุกวันอยู่แล้วนะฮะเพื่อจะ standby ช่วยคุณลูกค้าเนี่ยถ่ายรูปนะฮะเป็น พาโนรามา bay view สวยมากนะฮะด้านบนหรือท่านไหนที่รู้สึกว่าไม่อยากจะเดินที่ด้านบนนะอาจจะมีปัญหากับขา มีปัญหากับหลังนะฮะเพราะบางจุดเนี่ยต้องลอดไปทางใต้หินแล้วก็ขึ้นไปทางชันนิดหน่อยสามารถพักผ่อน
ครับอ่ะตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือนะครับ การขึ้นเรือเนี่ยเราจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนว่า เราเอาหน้ากากไปไหมเอาฟินไปไหมอะไรเงี้ยนะครับทริปนี้จะจบประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ เรือออกแล้ว
ด้านนี้ยังมีพื้นที่การแสดงเพิ่มนะคะ
ตอนนี้
เกาะสิมิลัน
เรือจะเล่นช้าๆนะครับเพราะว่าผ่าน
สวยมาก
นะครับผมเป็นหมู่บ้าน ชาวประมงกับฐานทัพเรือนะครับพังงา
ไม่ทราบคุณพี่เป็น freediver ใช่ไหมคะก็
เรียนมาแล้ว แต่ไม่ได้เก่งนะ
เข้ามาถึง หินรูปเรือใบหมู่เกาะสิมิลันแล้วนะครับ
กาซิมิลันค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนออกทะเลครั้งแรก
เหมือนน้ำของแอลกอฮอล์เจลเลยค่ะ เอามาจากนี่แน่นอน
กลางหาดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเรือจะเข้าออกตลอดเวลา นะฮะจุดบริการห้องน้ำนะคุณลูกค้าจ๋าเดินตรงเข้าไปด้านในนะ100 เมตรด้านซ้ายมือ
รู้แต่ว่ามันร้อนจริงๆนะ
นะฮะ เดินตรงเข้าไปด้านในนะคะ
นี่นะครับถึงแล้วนะครับ
ซ้ายไป200 เมตรขึ้นด้านบน
สมิลันเต่า
นะฮะจะเป็นจุดชมวิว
เจหลี่ นะ
เราต้องลงน้ำใช่ปะวะ
เรือใบ
มั้ง เห็นทุ่นตรงนี้ไหมครับในนั้นเล่นน้ำได้นะครับตรงนี้เป็นที่จอดเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ครับ กำลัง จะเดินขึ้นไป บริเวณหินเรือใบนะครับ เส้นทาง ศึกษาธรรมชาติหินเรือใบ ฮะ นะครับ บันได นี่นะครับข้างบนนู้น 到了这边
อ่ะนั่นนะ
ตากล้องใช่ไหม
ให้มืออาชีพถ่ายระวังอันตราย
นี่นะครับมาถึงข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่น ครับหลังจากเสร็จจากหินเรือใบนะครับ เราจะไป snorkeling กันนะครับดำน้ำเล่นกันบริเวณใกล้ๆนี่แหละประมาณ3 นาที นี่ดำน้ำอยู่นะครับ
แม่มันอ่ะ
ตอนนี้ไก่น้อยนะครับ ข้างหลังคือแม่นะครับ
เทล เทล
นี่ทำอย่างนี้มันจะลอยอย่างนี้นิ่งๆ นี่ อย่างเงี้ย
ขาตรงๆอะเหรอ
เออขาตรงๆ นี่นะเกาะเจ็ด นะเกาะเจ็ดใช่ไหมครับอันนี้ก็มาสน็อกกันต่อ ครับ
ตอนนี้มาถึงที่นี้แล้วนะฮะ เกาะห้านะครับ จะเป็นเกาะที่เราพักทานข้าว แล้วก็มันจะมีจุดให้เราเดินเล่นถ่ายรูปริมชายหาดแล้วก็ว่ายน้ำได้นะครับ บริเวณนี้นะครับให้ดู
ด้านซ้ายมือของหาดเล็กนะฮะหรือท่านไหน
นี่นะครับ
ไม่อยากจะถ่ายรูปไม่อยากเล่นน้ำอยากเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของเกาะก็สามารถเดิน ข้ามไปอีกฝั่งได้เลย
ที่อยู่บนเกาะห้าแล้วนะครับจะให้ดูนะครับผมสภาพแวดล้อมเป็นอย่างนี้นะครับข้างหลังตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่เขาให้มาปูเสื่อนะปูเสื่อทานข้าวนะครับจุดนี้เนี่ยทานได้กินได้จุดข้างล่างหน้าหาดนั้นหน้าหาดนะครับไม่ได้นะครับ ตรงนั้นเนี่ยสงวนไว้นะครับผม ตรงนั้นไม่ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเขามีอะไรให้กินบ้าง
8 อย่างนะคะมีแตงโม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 แล้วก็สับปะรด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 ค่ะ
อ๋อมันมีชุดเดียวกันเหมือนกันหมด
โอเคค่ะ กี่ท่านเลย3 ท่านได้ค่ะ โอเคค่ะระวังนะคะ
เอา มาเลยทีเดียวแล้วเนาะ
เรากี่คนวะ
คุณพี่2 ท่านเนาะ
เรา7 คน
ด้วยเนาะ
เจ็ดเอาไปเผื่อเลยได้ไหม
เอาไปเลย
โอเคค่ะ
นี่นะครับอาหาร
เอาไปเผื่อเจ็ดได้เลยไหม
ไก่ทอด
ได้ 7 ท่าน
เจ็ดคน
มันนี่
เลยเหรอคะ
7เลยนะนี่นะครับมีผัดกะหล่ำปลีกะเพราไก่ไข่ดะเจียวไก่ทอดนะครับ และข้าวสวยนะครับ และนี่คือเกาะห้านะครับหาดใหญ่นะครับผม หาดใหญ่นะครับในเกาะห้านะครับผม
ไม่ใช่ต้นโพทะเล
คือเกาะห้านะครับจะมี2หาดคือหาดเล็กๆกับหาดใหญ่นะครับตรงนี้คือหาดที่เป็นหาดใหญ่กว่าครับผมสามารถเดินถึงกันได้แค่300
แปรงปัดแก้ม
เมตรเองนะครับ ตอนนี้ร้อนมากเลยมาดูเขาเล่นน้ำลงไปเล่นลงไปสน็อกได้ ครับ ตอนนี้นะครับกำลังเดินทางออกจากหาดใหญ่หมู่เกาะสิมิลันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือแล้วนะฮะเวลานัด บ่าย 3:50นะครับ แล้วก็ ที่นี่ก็น้ำใสมากแต่ก็ไม่มีปลานะตรงนี้นะ นี่เรา เดินไป อีกประมาณ10 นาทีนะครับ โอเคครับผมนี่เห็นไหมเรือมารับแล้วนะ เสร็จสิ้นภารกิจครับตอนนี้จะไปจากเกาะห้าแล้วเดี๋ยวเราจะต้อง เอาสัมภาระ ไปก่อน นะครับ Bye see you.